กันค่ะ ป๊าด ดอกหมูพี่น้องมีแต่ดอกงาม ป๊าด สอนคักสอนแน่ ถือฝนงะแล้วเด้อค่ะพี่น้องนี่ สิบานแล้วค่ะ นี่ ดอกแม่ม่วงๆเลย โอ้ยตามมาใส่ก่อนค่ะ ตามมาใส่ก่อนค่ะพี่น้อง นั่งปาดขาเอาใจเย็นๆเนาะค่ะ มองเลยนะคะดอกมันแม่ ป๊าดเบิ่งค่ะ ดอกสมงามเลยค่ะพี่น้อง ป๊าดหมูงามๆเนาะค่ะ สะอ่อนค่ะค่ะพี่น้องเบิ่ง ป๊าดพี่น้อง เบิ่งเห็ดหนูนี่แหละค่ะ มีแต่ดอกงามๆค่ะพี่น้องเป็นเงาเป็นเงาด้วยเบิ่ง อืมเป็นกีเป็นกี ปาดเอาเลยพี่น้อง บ่ได้ว่าโพดเลยค่ะพี่น้องหมูใหญ่ดีค่ะ เพิ่งดอกแล้วค่ะพี่น้อง ม่วงๆเลยค่ะพี่น้อง ป๊าด เบิ่งเห็ดหนูค่ะพี่น้อง เบิ่งค่ะ ดอกใหญ่ก่อนครับพี่น้อง โอ้มีกันสองดอก เบิ่งครับพี่น้อง เฮ้ยสำงามแต่ครับพี่น้องเบิ่ง ทองขาวครับพี่น้อง โอ้ยหมานคักค่ะหมานคักหมานแล้วพี่น้องหมานแล้ว ซอยหนูเนี่ยค่ะ เบิ่งค่ะพี่น้อง เห็ดเผิงขมแม่ เป็นเงาเป็นเงาเลยพี่น้องเบิ่ง เฮ้ยสะอ่อนคักค่ะสมงามแท้ พี่น้องจ๋าเบิ่งเนี่ยนะคะดอกมะม่วงเลย งามคักงามแน่แท้น้อ